Good morning ค่ะทุกคน ตื่นเช้าวันนี้จะพาไปนั่งกินกาแฟกัน นัดน้องไม่ใช่น้องหรอกก็อายุจะเท่าๆกันนับน้องคนไทยคนหนึ่งอ่าเราไปเจอกันจะไปกินกาแฟกันวันนี้นะเดี๋ยวจะพาไปคุยเรื่องไอ้ชีวิตการทำงานชีวิตการเป็นอยู่ของคนไทยคนอื่นบ้างนะไม่ใช่แต่มานั่งแต่ฟังแต่พี่คนเดียวอันนี้ก็ไม่ได้นะฟังมุมมองหลายๆมุมการหางานชีวิตคนอื่นเขาเป็นยังไงบ้างนะพี่จะพยายามมีคนอื่นเข้ามาแจมในช่องของพี่ตลอดเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนความคิดกัน ให้ดูทุกมุมมองของแต่ละคนนะความแตกต่างของแต่ละคนไม่ใช่ว่าดีเสมอไปหรือว่าไม่ดีเสมอไปนำเสนอทุกๆด้านไม่ว่ามานั่งพูดแบบในความคิดของพี่คนเดียวอันนี้มันมันไม่แฟร์นะคะก็เลยจะพยายามที่จะดึงผู้หญิงไทยคนอื่นนะที่อาศัยอยู่ในนอร์เวย์ด้วยเพื่อที่จะมาแลกเปลี่ยนความคิดแลกเปลี่ยนชีวิตการเป็นอยู่มาแชร์ความเป็นอยู่ ให้ทุกคนได้ฟังกันทุกๆมุมมองนะ เดี๋ยวพี่ขับรถไปเดี๋ยวต้องไปวอร์มรถรถไม่ได้ขับมาสามวันแล้วไม่รู้สตาร์ทติดหรือเปล่าเนี่ยน้ำแข็งเกาะเต็มเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันร้านกาแฟเลยค่ะเดี๋ยวเจอกันเอาสวัสดีอันนี้น้องแป้ง
สวัสดีค่ะ
คนขอนแก่นนะเนี่ยคนขอนแก่น
สาวขอนแก่น
อืม
สาวหนองพอกจ้ะ
แป้งมาอยู่นอร์เวย์จักปีละ
มาอยู่นอร์เวย์ได้
ออกแง่งกันนะ
เจ็ดปี
เจ็ดปีละ
เจ็ดปี เจ็ดปีเดือนเดือนนี้แหละวันที่สามเจ็ดปีพอดี
แต่งงานกับคนนอร์เวย์
แม่นผัวสอยดาว
สอยดาวได้
ผัวสอยดาวได้จ้ะ
อันนี้เด้อบอกไว้ก่อนเด้อเคล็ดลับใครสิไปหาผัวฝรั่งเด้อบ่ต้องไปย่างหายากไปซอยดาวเอาเด้อนำงานวัดนะ
สอยดาวรางวัลใหญ่ๆเข้าไปหมดรางวัลเล็กๆไปหมด
ซอยดาว ได้ได้บ่แจ็คพอตได้หยังตู้เย็น
ได้ผงซักผ้าก็
หกซับ
ผงซักผ้าก็สกอตไลท์บ่ต้องห่วงเรื่องโอ๊ะหนังบ่เต็มดาก
เออแป้งเฮ็ดงานเฮ็ดงานนั่นบ่เฮ็ดงานตั้งแต่มาได้ได้งานตั้งแต่ปีใด
ได้งานตั้งแต่มาอยู่นอร์เวย์สามอาทิตย์แรกเลยเว้าภาษาก็บ่ได้
สามอาทิตย์แรกเลยบ่
สามอาทิตย์แรกเลย
โอ้โคตรเก่งเลยนะไอ้หญิงแกร่งหญิงแกร่งแห่งเมืองขอนแก่นนะเนี่ย
ไปอั่นแนวอั่นคนนั้นเคยเฮ็ดงานเนาะ
อืม
อยู่บ้านเราก็เฮ็ดงานตั้งแต่เป็นเด็กน้อยก็ไป ขายน้ำเต้าหู้ซอยพี่สาวอยู่ตลาดเดะไปหาเงินเอาเอง
อืม
บัดนี้มาอยู่นอร์เวย์คันบ่ได้เฮ็ดงานนี่อยู่บ่ได้เดะคันบ่มีงานเฮ็ดเบิ่งสถานการณ์แล้ว อั่น ได้สอยดาวรางวัลน้อยน้อยน่ะมันบ่รอดนะก็ต้องหาเสี่ยงเอา
สรุปเลยว่าก็ต้อง
สอยดาว
ก็ต้องหาเงินได้เพราะว่าสามีก็ต้องทำงานคือกันก็บ่แม่นว่าได้สามีร่ำรวยคือจั่งที่พี่บอกซุคลิปนั่นล่ะว่าไผมาอยู่ก็ต้องหางานทำจะมาอาศัยสามีบ่ได้
แม่น แม่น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  บ่มีผู้ใดนั่นดอกแม่นบ่ได้
อืม
เงินเขาเนาะบ่แม่นเงินเราแม่นรวยล้นฟ้ามาใดก็เงินเขาบ่แม่นเงินเราเราสิไปเอาขอเงินเขามันบ่แม่นดอกแต่ขนาดพ่อกับแม่เราขอแท้แท้เนาะเราเราไปขอพ่อกับแม่เราถูกด่าเนาะมันสิขอหยังกะด้อกะเดี้ยอันนี้ไปขอผู้ใดเนาะพ่อแม่เลี้ยงเราใหญ่มาเรามาพ้อเขาเราจั่งสิมาขอเงินเขาเขาก็ว่าตั่วเนาะ
อืม อืมแล้วเพราะว่าไม่จะบอกให้ว่าผู้หญิงบางคนแม่นบ่ล่ะมาสิมาคิดมามาหาผัวฝรั่งย้ายมามาหากามาให้ผัวเลี้ยงผัวหยังมีเงินส่งเสียส่งบ้านญ้อนเงินผัวนี่ยากเพราะว่าส่วนมากแล้วผู้หญิงไทยสิมาอยู่นี่ส่วนมากต้องทำงาน
แม่น
ทำงานเอา
จำได้บ่ยายหนึ่งที่ว่าแฟนพี่บ่ให้ทำงานเขาให้พี่ใช้เดือนละสองพัน
สองพันคน
สองพันโครนโอ้สองพันโครน
จะไปเฮ็ดอิหยัง
บ่พอบ่พอ
ถ้าจริงๆแล้วถ้าบ่เฮ็ดงานผัวให้ใช้สองพันคนมันก็บ่พอใช้ดอกสองพันคนเราสิไปซื้อหยังตีเป็นเงินไทยกี่บาทห้าพันห้าพันกว่าหกพันบ่
เดี๋ยวนี้ได้เจ็ดพันพอดี
เอาเงินมันขึ้นแล้วแม่นบ่นั่นแหละพูดถึงว่าเราก็ต้องมีภาระแม่นบ่ล่ะส่งบ้านส่งเลี้ยงลูกเลี้ยงหยังอีกมันบ่พอจั่งใดก็ต้องเฮ็ดงานอยู่ดีแม่นบ่ล่ะ
แม่น ส่งลูกแล้วซุมื้อนี้เก็บฮอดขวดขาย
โอ๊ยขวดก็บ่แม่นไอ้ขี้ร้ายเด้อเดี๋ยวนี้ขวดแพงอยู่เดะ
ขวด
ขวดน่ะสองคนบ้านเราเท่าใดขวดละจักบาทห้าบาทบ่แม่นบ่
คันสองคนขวดน้อย
หกบาทเนาะ
ขวดน้ำน้ำโค้กขวด อั่น ครึ่งลิตรนั่นสองคนคันตีเป็นเงินไทยเดี๋ยวนี้ก็เจ็ดบาท
เออขวดละเจ็ดบาทนะ
ขวดละเจ็ดบาทแล้วก็ขวดใหญ่ เอ่อ ลิตรครึ่งอะสามบาท
อืม
ขี่จักรยานไปเฮ็ดงานฝนตกแดดออกหิมะตกขี่อย่างเดียวซื้อจักรยานไฟฟ้าคันหนึ่ง
หาลางมื้อขี่ไปมื่นหิมะล้มหัวแตกก็มีว่าติ
มันจะยกล้อยกล้อขึ้นเลยไอ้จักรยานนั่นน่ะฟรีคือจั่ง อั่น รถ อั่น ตกบวกน่ะ
นั่นล่ะเขาจั่งว่ามืออาชีพจักรยานยกล้อ
ไปแต่ว่าแต่กี้ล้มล้มตลอดเลยตีลังกาลงสะพานก็มีหมวกกันน็อกก็แตกไปหมดแล้วอะหยะอยู่
จะบ่อ้วนได้จั่งใดนี่เฮ็ดงานกับไอ้เฮ็ดงานร้านอาหารกินเค้กอีกต่างหาก
ร้านแฮมเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟราย
มีแต่แนวอ้วนๆมีแต่น้ำมัน
แล้วมันอ้วน
อืม อิ่มแล้ว พากันกินเค้กอิ่มแล้ว ออกมาย่างตัวบาดนี่
กำลังกาย
อืม จะใส่ทำไมคะผ้าปิดปาก
จากมันติดมันติดในสอดอ
<laughs> มันติดในสันดานนะคะ
มันติดในสอดอค่ะ
ตั้งแต่โควิดมานี่ สันดานเริ่มเปลี่ยน
หัวกับกลาง ลิปสติกก็ออกแป้งก็ออก
<laughs>
มาแล้วใส่อันนี้ ถ้าลิปสติกไปหยังใส่อันนั้นผ้าปิดปากอยู่ลิปสติกออกไปหมด
ออกบ่พอติดอันนั้นพร้อมติดไอ้แมสพร้อมอันพากันย่าง ย่างขึ้นนอนวังหันเมื่อย ตอนนี้แป้งไอ้เฮ็ดงานเฮ็ดงานหยังก่อนเดี๋ยวนี้
งาน เอ่อ ขายทอดแฮมเบอร์เกอร์รับจ้าง
เมื่อย
<laughs> เมื่อยอยู่
<laughs> ฟ้าเขาบ่ออก ไปตากแดดมันนี่ ไปแฮมเบอร์เกอร์
แม่น
ต้องเว้าภาษาเนาะ
บ้านเฮา
เพราะว่าเราต้องรับโทรศัพท์พร้อมแม่นบ่
รับโทรศัพท์ไปที่แรก มาอยู่สามเดือนสามอาทิตย์แรกได้งานเนาะเว้าภาษาบ่ได้เขาว่าคันอยากได้งานนี่ต้องหัดเว้าภาษา
โอ้
ได้แต่ยาทัก ฮาเด
อย่า สามประโยค
<laughs> สามประโยคก็ฝึกไปฝึกไป
ได้แค่สามประโยคมันไม่ช่วยคุณได้งานนะ
บอบอ ไปโรงเรียนก็ ไปเรียนไปฟังตาอันนั่นเนาะพวกไอ้พวกอพยพก็ บ่เข้าใจนะก็ไปเรียนเอาอยู่หม่องเฮ็ดงานเราก็เอาชั่วโมงอยู่หม่องเฮ็ดงานได้ไปเทียบกับอยู่โรงเรียน
อืม
ไปเรียนโรงเรียนได้สองร้อยเจ็ดสิบชั่วโมงบ่เขาให้หกร้อยแม่นบ่
อืม
บ่ไปอีกเลยเลยไปเอาใบอยู่หม่องเฮ็ดงานไปเทียบว่า ฉันเฮ็ดงานอยู่นี่เว้าภาษานอร์เวย์ จากแปดโมงเช้าฮอด ฮอดไอ้ สิบหกนาฬิกาเนาะแปดนาฬิกาเนาะสิบหกนาฬิกาแปดชั่วโมงจันทร์ถึงศุกร์พุ่นละเนาะ
อืม
<laughs> ก็ได้แล้วปีนึง ไปสอบกลับขึ้นไปสอบเด้ เลยสองพันกว่าชั่วโมงเนาะ <laughs> สองพันสองร้อยชั่วโมงไหม
เออ
แต่ว่าไปโรงเรียนนี่น่ะสองร้อยชั่วโมง เอาอันเอาชั่วโมงอย่างให้งานไปแลกเอา
เออ อืม
กู้ไก่พานั่นล่ะ ไปถามสอบเขาก็ให้สอบอยู่
เฮ็ดเฮ็ดงานอั่นตัวเฮ็ดกับคนไอ้นอร์เวย์กับคนไทย
เจ้าของเจ้าของอ่ะเป็นคนสวีเดนแต่ย้ายมาอยู่นอร์เวย์น่ะโดนแล้วแต่ว่าหัวหน้างานนั่นน่ะเป็นคนไทย
อืม
แล้วก็มีเฮ็ดคนนอร์เวย์อยู่นำตอนนั้นอยู่สามสี่คน บัดที่นี้เขาเลยออกเด้เด็กน้อยนอร์เวย์เนาะคนขยันเนาะ
อืม
คนขยันแห่งชาติเนาะเขา
เฮ็ดงานกับคนนอร์เวย์เป็นจั่งใด
เมื่อย เมื่อย
เขาบ่ขยันส่ำเราเนาะ
บ่บ่เขาเขาเฮ็ดบัก
เอาเปรียบบ่รึจั่งใด
เอาเปรียบบักหอยลอยตามคาดเขาบ่ได้กระตือรือร้นคือเฮาเด้เขาเห็นว่าเฮาหัวดำนี่เขาแบบใส่เลย
อืม อืมแม่นแม่นเพราะว่าเรา
อันเฮ็ดอันนั้นแหน่เฮ็ดอันนี้แหน่
แม่นอันนี้เห็นนำ
บัดนี้เฮามาอยู่นี่ว่าอยากได้งานนั่นวะ
เราก็ต้องทน
เฮาก็ต้องทนเพื่อแบบว่าหาที่เขาไปฟ้องเฒ่าแก่ว่าอุ๊ยอีนี่บ่ดีจั่งซั้นอีนี่บ่ดีจั่งซี้อือ
จั่งใดเขาก็ฟังคนของเขาอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะอืม
แม่น เฮาก็เฮ็ดให้เขาเห็นว่าเออกูเฮ็ดได้แม่นกูบ่ได้ภาษากูก็เฮ็ดได้ อั่นกูบ่ถนัดอันนี้กูเฮ็ดอันนี้กูก็สิเก่งกว่าคือจั่งซี้นะ
เอาเว้าง่ายๆตามภาษาบ้านเราคือเฮาเฮาต้องเฮ็ดหลายกว่าเขา
แม่น
ยอมให้เขาเอาเปรียบ
แม่นยอมให้เขา
ยอมให้เขาเอาเปรียบ
ยอมให้เขาเอาเปรียบยอมเสียเปรียบเขา
อืมเพราะเพราะว่าเราอยากได้งาน
เนาะแต่ว่าในที่สุดแล้วก็เพิ่นก็เห็นว่าเรามีพัฒนาการแม่นบ่เฒ่าแก่
อืม
มันก็ค่อยขึ้นเงินเดือนเงินเดือนเงินเดือนค่อยขึ้นให้ขึ้นให้ก็ได้หลายก็ซุมนอร์เวย์เด้อตอนนี้
อืม
ซุมนอร์เวย์อีนางนั่นเฮ็ดอยู่สิบสามปีได้เงินเดือนต่ำกว่าข้อยข้อยเฮ็ดมาเจ็ดปี
อืม
บ่ทันได้ฮอดเจ็ดปีเดะเฮ็ดงานหม้องหั้น
ว่ะ
เฮ็ดงานหม้องหั้นแต่แต่ว่าเฮ็ดเจ็ดปีแต่ว่าสัญญาสัญญาจริงๆอะทดลองงานสามเดือนวะ
อืม
แต่จากได้สัญญานั่นก็หกปีกว่าแต่ก็ได้เงินเดือนหลายกว่าเขาอยู่
ไปหาโต๊ะนั่งอันนี้มันเป็นสวนนะเนี่ยสวนเออเขาเรียกอะไรคูโรสพาริกัน yeah นี่แหละชีวิตผู้หญิงไทยในต่างแดนอันสิพามาเล่นบักชิงซ่าได้อนี่มันมีบักชิงซ่าบ้านเฮาเอิ้นอีหยังก็ดูบเดียงด่าง
เออเดี๋ยวเรื่องดา
ดุบเดียงด่างผู้ใดรู้จัก
โอ้หลอนซ่า
ดุบเดียงด่างเฮ็ดงานมีอั่นแผนสิอยากกลับไทยอยู่บ่
อัน เขามีเงินก็สิกลับไทยอยู่
อันเว้ากับคนอาหารหนามาแน่นั่น
ลองหาหม้องนั่งก่อนให้ลูกเรียนจบติให้ลูกเรียนจบซะก่อนลูกอยู่เมืองไทยนั่นน่ะเรียนจบให้มันมีงานมีการซะก่อนก็จั่งสิกลับ
มา
ก็สิมีเงินเก็บพอได้ซื้อหมากซื้อพลูตอนเฒ่าแหน่ก็จั่งสิกลับ
ก็สิบ่ได้บ่ได้คิดสิตั้งรกรากอยู่นี่ตั่ว
บ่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 อยู่เฮ็ดหยังอยู่ไปก็เสียแต่ภาษีให้ซุมต่างด้าวอั่นเอาไปกินซื่อซื่อ
เอาแล้วอันมาแรกๆไปได้งานได้จั่งใดบัดนี้
มาแรกแรกตอนแรกไปสมัครร้านไทย
อันเอออยู่นี่ร้านอาหารไทยหลาย
ร้านอาหารไทยก็มี
อืม
อั่นบัดมันมันก็ร้านอาหารไทยสมมุติว่าร้านอาหารไทยเนาะก็มีแต่คนไทย
อืม
คนไทยหมดบัดนี้ก็มียายหนึ่งก็เพิ่นละบอกให้ไปสมัครว่าไปสมัครหั้นนะเพิ่นเอาคนอยู่เด้อล่ะว่าจั่งซี้ต่อมาทีแรกนั่นน่ะก็เลยให้ผัวนี่พาไป
อืม
บัดนี้ก็เลยถูกตอบกลับมาว่าบ่แม่นจากเจ้าของร้านเดะจากคนที่เฮ็ดงานหั้น
เอา
สิเอามาเฮ็ดหยังเว้าภาษาก็บ่ได้
นี่นี่อันหนึ่งล่ะนิสัยคนไทยนำกันย้านนี่ดังอย่างที่พี่เคยบอกซุคลิปเลยคนไทยนำกันสิย้านคนอื่นได้ดีกว่าโดยเฉพาะคนไทยนำกันแล้วก็การหางานอยู่นี่นั่นอันอันดับแรกเลยเด้อคนต่างชาติอย่างคนไทยอย่างเฮามานี่อันดับแรกเลยไอ้เขาเอิ้นอิหยังอะจากโซเชียลเนาะคนรอบตัวบ่เขาเอิ้นเขาเอิ้นคือหางานจากเพื่อนจากคนรู้จักเออ
อืม ต้องก็ต้อง จากหาคน คนรู้จัก
เนี่ยง่าย
บ้านนี้ แนวผัวเพิ่นก็รู้จักคนหลายเนาะในเมืองนี่บ่มีไผบ่รู้จักเพิ่นเนาะ
มาเฟียทั่วสัน
เป็นซูเปอร์สตาร์เนาะ
เอ๊ะคุณไปคุยกับมาเฟียแน่ไปถามมาเฟียนั่นน่ะ
ซุซุปเปอร์สตาร์เด้ผู้ใดเฮ็ดผิดจุดๆใดเลารู้จักหมดเพียงแต่เลาสิบอกรึบ่บอก ปัญหาคนไทยมาเป็นจั่งใดเลารู้จักหมดเลย
ร้านใดวะ ร้านผู้ใดวะ
บัดนี้คนไทยเพิ่นว่าจั่งซี้แม่นบ่เอามาทำไมพูดภาษาก็ไม่ได้เอามาก็ทำผิดๆถูกๆอันใจข้อยก็บ่อยากเฮ็ดดอกเพราะข้อยเฮ็ดแนวกินบ่เป็น
เออ
อาหารไทยข้อยแล้วข้อยบ่เป็นจักเที่ยแต่ข้อยเฮ็ดทอดไข่อยู่บ้านลูกข้อยยังว่ากินได้บ่ล่ะแม่ได้บ่ได้ก็ต้องกิน
แต่ว่าเขาบ่มีทางเลือกหรอกมาเขาเลือกงานบ่ได้มาอยู่นี่เลือกงานบ่ได้เลือกงานบ่ได้
เราเราบ่มีทางเลือกบ่ เอาหยังก็ได้ขอเฮ็ดหยังก็ได้ขอให้ได้เงิน เงินเงินเงินแม่นบ่เพราะว่าบ่ได้คิดว่าสิมาอยู่นี่สิเป็นซินเดอเรลล่ามาดาม
อืม จริง
มาดาม
หมาดำยังเป็นไม่ได้เลย
เอาหอหีบขึ้นไปข้อยจำได้เด้อหอหีบขึ้นไป
เออ
มาเอาไปเบิดละยายอันนั้นหอหีบ กูละเงิดหลาย
รจนา
บาดที่นี่พอไปสมัครบ่สมัครไปถามเลยบ่ว่าสิมาสมัครงาน อันเฒ่าแก่อยู่บ่จั่งซั้นจั่งซี้เขาก็ว่าเอามาเฮ็ดหยังเว้าภาษาบ่ได้แม่นบ่มื้อนั้นก็เลยย่างขึ้นมาย่างผ่านร้านที่เฮ็ดงานซุมื้อนี้แหละ บัดนี้ ผัวข้อยรู้จักกับเฒ่าแก่บัดทีนี้
เออ
ผัวเลาขับแท็กซี่เลารู้จักคนหลายเฒ่าแก่เลยถามพากันไปหยัง มาสมัครงาน
อืม
อัน เขาเอาแต่ว่าเขาบ่เอาเขาว่าเว้าภาษาบ่ได้เอามานั่งนี่ซะก่อนว่าเฒ่าแก่เฒ่าแก่ก็เลยเอิ้นไป
เออ
เฒ่าแก่คนซุมื้อเนี่ย เอิ้นไปคุยนำ อันเป็นจั่งใดมาจั่งใดคือสิมาหางานมาอยู่นอร์เวย์ได้สามอาทิตย์อยากเฮ็ดงานอยู่บ่ได้
อืม
เคยเฮ็ดงานบ่มักนอนอยู่นอนกินอันซั้นคันอยากเฮ็ดนั่นมาฝึกนี่บ่เฒ่าแก่ว่าจั่งซี้
อืม
แต่ว่าเฒ่าแก่เพิ่นก็เว้าภาษาภาษานอร์เวย์นั่นแหละ
ดวงดีนะถือว่าดวงดีนะ
ผัวก็แปลฟังก็ก็ห้าสิบห้าสิบอยู่ เขาว่าคันซั้นอาทิตย์หน้าเด้อวันวันศุกร์ว่าจั่งซี้เอ้า
อืม
อาทิตย์หน้าวันศุกร์คันอยากเฮ็ดมานี่เด้อตอน บ่ายโมงว่าจั่งซี้
อืม
สิมาให้เบิ่งว่าเขาเฮ็ดงานแบบใด
มาฝึกงานมาส่วนมาฝึกงานนั่นต่อไป
มาฝึกงานมาเบิ่งคนไทยอยู่นี่เขาสิสอนให้ว่าจั่งซี้โหคนไทยสิสอนให้มีคนไทยอยู่นี่บ่ต้องห่วงแต่ว่ามาก็มาเรียนรู้เอาแม่นบ่
อืม
เขาก็พอวันนั้นมื้อฮอดมื้อนัดก็ไปเดะล่ะ ไปเขาก็ใส่ให้เสื้อใส่เลยใส่กางเกงสีดำรองเท้าธรรมดา
คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้มาจ้ะ
เฮ็ดเลยเขาว่า
เฮ็ดเลย
เขาถามว่าพี่สู้ไหมสู้แล้วอีหัวหน้างานว่าพี่สู้ไหมสู้ สู้ๆนะพี่ก็พากันเฮ็ดไปมื้อแรกเขาก็เฮ็ดหยังตัดผัก <laughs> หั่นสลัดนั่นแหมอันซอยบ่แม่นซอยคือกินลาบเดะซอยมัน ซอยน้อยๆนั่นนะซอยคือจั่งซอยหอมซอยหยังนี่แหละให้กินแฮมเบอร์เกอร์
เออเออ
<coughs> เขาให้ข้อยตัดประมาณห้าสิบกิโล มื้อแรก
ห้าสิบโล
อืมแล้วก็ให้แพ็กเนื้อ เนื้อเขาเฮ็ดเป็น
อันนี้ร้านแฮมเบอร์เกอร์นะ
ร้านแฮมเบอร์เกอร์เสียบคอสิบเอ็ดเคบับเฮ็ดอิหยังนั่นบ่
อืม เออเออ
เอามาแพ็คเนื้อ ประมาณสามสิบโลเนื้อนั่นเอามาแพ็คแพ็คหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม
อืม
อืมนั่นแหละผ่านไปด้วยดีจากบ่ายโมงฮอดสี่โมงแลงผ่านสรุปได้เฮ็ดอาทิตย์ละมื้อ
อาทิตย์ละมื้อ
อาทิตย์ละมื้อมื้อละสามหรือสี่ชั่วโมงบาดที่นี่ เฮ็ดแล้วมันไปโรงเรียนไปเรียนโรงเรียนสอนภาษาเรียนภาษาแม่นบ่
Norsk kurs น่ะเออ
อืม
เพราะเราต้องไปเด้เรามาแรกๆเราต้องไปไง
ไปแล้ว ไป มันมันไปเฮ็ดยามมื้อเช้าบ่ได้ก็เลยได้ไปยามมื้อแลง เขาให้เข้าเก้าโมงเช้าเนาะ ข้อยไปสิบเอ็ดโมง
<laughs>
<laughs> เขาให้พักเที่ยงเนาะ ข้อยก็เลิก ห้าโมงสี่สิบห้าข้อยเซาข้อยไปสี่สิบห้านาทีข้อยพอ
อา
ข้อยไปลงชื่อซื่อ
ไปเรียนแล้วก็ตอนเย็นก็ไปเฮ็ดงาน
แม่นบ่ายสามแต่กี้ข้อยไป สี่โมง เข้าไปเสริมเขาซื่อๆเนาะไปฝึกงานสี่โมงฮอดสามทุ่มสี่โมงฮอดสี่ทุ่ม
อืมๆมื้อหนึ่งเฮ็ดงานจักชั่วโมงแรกๆมาหางานเลยนี่เฮ็ดงานจัก
อยู่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆบัดนี้ เฮ็ดเฮ็ดงานสี่
สี่ชั่วโมงอะเนาะเออ
สี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมง เฮ็ดงานสี่ชั่วโมงบัดเฮ็ดได้อยู่สามเดือน ที่เราไปเรียนนั่นบ่เขาสิบอกว่าสามเดือนนั่นคือ อั่น โปรวที
ฝึกงานฝึกงานสามเดือน
ฝึกงาน ฝึกงานสามเดือนเขาก็เซ็นสัญญาให้เลย
อืม
เซ็นสัญญาให้ก็ได้เป็นคนของเขาเขาก็บ่ได้เซ็นว่าอยู่นี่มันมีเปอร์เซ็นต์เนาะเฮ็ดงานแม่นบ่
อืมๆ
สัญญาจ้างยี่สิบเปอร์เซ็นต์สามสิบห้าสิบสี่สิบหกสิบแปดสิบ
ใช่ แรกๆนั่นการหางานในประเทศนอร์เวย์นั่นถ้าเราได้งานปุ๊บไปสมัครงานเขาสิให้เราทดลองงานซะก่อน อันนี้มันมันมันบ่ได้แน่นอนว่าเท่าใดเพราะว่าแต่ละสัตว์แต่ว่าบริษัทแต่ละที่นี่ <laughs> สิบ่คือกันแต่ละสัตว์ <laughs> แต่ละที่สิบ่คือกัน ถ้าส่วนมากคนไทยนั่น ถ้าไปฝึกงานถ้าสมัครงานหางานถ้าเป็นคนต่างชาติต่างดาว เอาอันนี้พูดตรงๆเลยสิสิยากจักหน่อย อันอยู่นี่ถ้าได้งานประจำเขาสิเรียกว่า fast job แม่นบ่ล่ะ แต่ไอ้แป้งของไอ้ไอ้แป้งที่อยู่เนี่ยไอ้แป้งเนี่ยฝึกงานแค่สามเดือนบ่แป้ง
สามเดือน
สามเดือนแป้งได้ fast job เลยแต่ว่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เวลาเฮาสิอั่นแต่ว่าเขาสิมีให้ให้เด้บางคนได้ fast ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จั่งซี้ก็มีเด้ บ่ได้แม่นว่าได้ fast ร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดไปเด้ทุกที่เด้เขาบ่บ่คือกัน
ร้อย fast ร้อยเปอร์เซ็นต์ของคนนอร์เวย์อยู่นี่เฮ็ดอาทิตย์หนึ่งจันทร์ถึงศุกร์
อืม
สามสิบเจ็ดชั่วโมงครึ่ง
อาปกติใช่
แม่นบ่
เมืองไทยก็คือกันบ่วะเมืองไทยเท่ากันแปดชั่วโมงมั้งเออส่ำกันแหละเมืองไทย
มันได้มันได้แปดชั่วโมง มื้อละแปดชั่วโมงจันทร์ถึงเสาร์
อาทิตย์ลางเที่ยอาทิตย์บ่หยุดซ้ำ
อาทิตย์เป็นโอเวอร์ที
เฮ็ดงานเงินดีบ่ล่ะแป้ง
พอได้ใช้อยู่ ก็ไคกว่าเฮ็ดอยู่เมืองไทยอยู่เฮ็ดงานอยู่นี่นั่นน่ะเพราะเขาเจ้าจ่ายเป็นชั่วโมงเนาะ
ตกเดือนหนึ่งเท่าใดตัวเฮ็ดถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นนี่เฮ็ดทุกมื้อเด้นี่จันทร์ถึงศุกร์ตกเดือนหนึ่งเท่าใดถ้าตีเป็นเงินไทยเด้นี่
บ่ จันทร์ถึงศุกร์ จันทร์ถึงศุกร์อยู่บ่ได้เดะจันทร์ถึงศุกร์อยู่บ่ได้ข้อยเฮ็ดจันทร์ฮอดเสาร์
หยุดวันอาทิตย์วันเดียว
อยู่วันอาทิตย์หรือว่าอังคารฮอดอาทิตย์อยู่วันจันทร์จั่งซี้นะสลับกันไป
อืม
ตกชั่วโมงหนึ่งเอาเป็นชั่วโมงเนาะ
เออ
ชั่วโมงหนึ่งเอ่อตีเป็นเงินไทยติร้อยห้าร้อยวะประมาณห้าร้อย
ชั่วโมงละห้าร้อยบาท
เอาตีไปห้าร้อยห้าร้อยเจ็ดห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยบาท
ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย
ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยบาทแต่ว่า
อ่า ต่อชั่วโมงนะ
ต่อชั่วโมงมื้อหนึ่งเฮ็ดแปดชั่วโมงเดือนหนึ่งก็เฮ็ดร้อยเก้าสิบแปดถึงสองร้อยยี่สิบ
ตกเดือนหนึ่งเน็ตๆเป็นเงินไทยเท่าไหร่อ่ะหลังหักภาษีแล้วนะเนี่ย
หลังหักภาษีแล้วอยู่ประมาณแปดแสนนี่แหละ
เนาะประมาณนี้นะ
แปดแสนแต่ว่าภาษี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 หลายสาม
ภาษีแพง
สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ตัวจ่ายสามสิบสี่เห็นบ่เออพี่ก็จ่ายสามสิบสี่แต่ว่าไอ้ภาษีเขาเปลี่ยนได้ทุกเขาเปลี่ยนได้ทุกปีอยู่แล้ว
แม่น จ่าย เอาเปลี่ยนได้ทุกปี
แต่ว่าถ้าคนที่มีไอ้เงินเดือนมั่นคงคือบ่จำเป็นต้องเปลี่ยนหรอกเพราะว่ามันอันนั้นอยู่แล้วเพอถ้าคนแบบบ่มีงานประจำขึ้นๆลงๆมันต้องเปลี่ยนไงอืม
แม่นแล้วคนมีหนี้
<laughs>
คนมีหนี้เด้อ
ไผล่ะบ่มีหนี้เห็นแม่งมีหนี้กันเบิดซุคน
แล้วก็ คนคนคนมีหนี้แล้วก็คนที่อั่นไอ้ที่อั่นเด็กน้อยอายุต่ำกว่าจักปีสามสิบสี่ปียี่สิบห้าปีภาษีเขาสิถูกเด็กน้อยนักเรียน
อืมอืมใช่มันเอามาลบภาษีได้หักภาษีได้
แต่จั่งข้อยเฮ็ดงานเทื่อแรกเสียเท่าใดแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
แปดเปอร์เซ็นต์สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์สิบห้าเปอร์เซ็นต์ภาษีนั่นน่ะแล้วก็มายี่สิบห้ายี่สิบแปด
อืม
พิกัดเต็มที่สามสิบสี่
มันขึ้นอยู่ที่รายได้มันขึ้นอยู่ที่รายได้อืม
มันขึ้นที่รายได้ เฮ็ดหลายเสียหลายเฮ็ดน้อยเสียน้อย
แต่ของตัวตอนนี้สามสิบสี่เห็นบ่
สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์
พอดีละสามสิบสี่เยอะกว่านั้นก็ไม่ไหว
ก็ได้เงิน
เอาแล้วเงินเงินเดือนออกมาเนี่ยแต่ละเดือนนี่จังใดบัดนี้ค่าใช้จ่ายจังใดตัวเช่าบ้านอยู่คือตัวซื้อบ้านอยู่ตอนนี้
เช่าบ้าน
เช่าบ้าน
เช่าบ้านจ้ะเช่าตั้งแต่มื้อแรกมาเลยเช่าก็หารค่าเช่าบ้านกับผัว
อืม
หารกันคนละครึ่งค่าน้ำค่าไฟ
ก็คือต้องแบ่งค่าใช้จ่ายกัน
แบ่งค่าใช้จ่ายต่างหากแล้วแนวอยากแนวกิน
อืมบ่มีไผมาเลี้ยงไผ
บ่บ่เลี้ยงไผเจ้าซื้อแนวอยากเจ้าข้อยซื้อแนวอยากข้อยคันมื้อใดคันอยากคือกัน <laughs> ข้อยก็ไปซื้อมาเฮ็ดเจ้าซื้อข้อยเฮ็ดข้อยเฮ็ดเจ้าซื้อแล้วก็ข้อยเฮ็ดเจ้าล้างถ้วยจั่งซี้นะ
อืม อ๋อแบ่งกันนั่นเถอะ
แบ่งกัน
อืม
แล้วก็หักค่าเช่าบ้านค่าหยังค่านั้นค่านี้ก็พู้นล่ะเนาะส่งคืนเมียบ้านเรา
ส่งหลายบ่แม่บ้าน
แต่กี้ส่งหลายเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้บ่สู้มันบ่พอเพราะค่าเงินค่าเงินมันลงแต่กี้คันส่งเดือนหนึ่งสามหมื่นสามหมื่นบาทมันก็พอมันก็บ่ถึงหมื่นบ้านเราหมื่นนอร์เวย์เนาะ
บ่ไหวแม่นบ่ อืมอืม อืม
เดี๋ยวนี้คันสิส่งสามหมื่นบาทมันก็แฮะหมื่นนอร์เวย์พู้นเดะมันก็บ่พอนะค่าบ้าน
แม่นแม่นค่าเงินมันนั่น
ค่าเงินมันค่าเงินบ่ดีค่าเงินมันค่าเงินบาทแข็งตัวมันก็เลยเฮ็ดให้เฮ็ดงานหลาย
เช่าบ้านค่าเช่าบ้านอยู่นี่เท่าใดบัดนี้เดือนละแปดพัน
แปดพันแปดสิบห้าตารางเมตรสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขก
ตีเป็นเงินไทยเท่าใดแปดแปดสาม
แปดสามแปดสามยี่สิบสี่สองหมื่นห้าประมาณสองหมื่นห้าต่อเดือนหารสองกับผัว
สองหมื่นห้าเนาะ
ค่าน้ำค่าไฟผัวเสีย ค่าอินเทอร์เน็ตข้อยเสีย แนวกินของไผของมัน
ถ้าแม่นไอ้พูดถึงว่าถ้าเราเปรียบเทียบว่าเวลาเรามาเฮ็ดงานอย่างคนเฮ็ดงานนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แม่นบ่ล่ะถ้าคนคือถึงบ่ได้เช่าแต่ก็ก็ต้องเสียเงินไอ้นั่นอยู่ดีแม่นบ่ล่ะเวลาคนซื้อบ้านก็ต้องจ่ายธนาคารอยู่ดีแม่นบ่ล่ะก็ส่ำกัน
ถ้าเขา เขาเจ้าซื้อบ้านติ เขาเจ้าก็ซื้อคือกัน มันเป็นชื่อเขาเจ้าว่าแต่เขาเจ้าจ่ายเดือนหนึ่งน่ะหมื่นกว่าพู้นเดะ
หมื่นกว่าอือหมื่นอัปแม่น
หมื่นสาม ต้องประมาณหมื่นสามเพิ่นว่า พื้นฐานเลยหมื่นสาม อันนี้บ้านนี่เป็นคือจั่ง
อืม
อั่น มันเป็นบ้าน คันบ้านเมืองไทยเป็นบ้านอิหยังตึก อั่น หลายหลายอันแหม อะพาร์ตเมนต์
ไอ้เขาเรียกอะไรอะ
ห้องแถวอิหยังบ่
เออห้องแถวห้องแถวเออเรียกถึง
อือห้องแถวนั่นสิประมาณอยู่หมื่นสาม แต่คันพวกที่มีบ้านเดี่ยวแม่นบ่ อยู่นี่มัน egen bolig แม่นบ่
อะฮะ
คันบ้านเดี่ยวเขาเจ้าก็สิจ่ายหลาย
แพงแหน่จักหน่อย
มันก็แล้วแต่ว่าเขาเจ้ามีเงินมัดจำเท่าใดว่าเงินดาวน์
พูดถึงว่าเดือนหนึ่งนั่นไอ้แป้งหาเงินได้ประมาณเอาถ้าตีสามหมื่นเนาะสามหมื่นแม่นบ่ล่ะ
แม่น
แล้วก็หักค่าเช่าบ้านแปดพันก็เหลืออยู่ประมาณสองหมื่น
สองหมื่น
สองหมื่นแล้วก็ค่ากินค่าอยู่อยู่นี่เอา
แม่น ค่ากินค่าอยู่อยู่นี่ อือ พยายามสิกินอาหารไทยให้น้อยที่สุด
ห้าพันอยู่บ่
คันเราอยากแนวกิน
อืม
อยู่
ห้าพันเอา
เพราะว่าเป็นคนบ่
ส่งบ้านอีกเท่าใดตัวส่งบ้านอีกห้าพันบ่
ส่งบ้านอีก อย่างน้อยแปดพันโครน
แปดพันก็ก็เหลือเงินเก็บอยู่ประมาณเดือนหนึ่งสี่ห้าพันถึงบ่
สี่พัน
สี่พัน
สี่พันหั้นประหยัดที่สุดนั่นหา คันงวดใดคัน แต่ว่าคันยามหน้าหนาวมันสิได้ซื้อกระจ๊อกกระแจ๊กแม่นบ่
อืม
สิซื้อเสริมเสื้อกันหนาวห่าเที่ยมันหดนั่นนะ
แต่ว่ากับผัวกับหยังนี่ก็คือแบบเคิงๆเลยแม่นบ่แชร์ค่าใช้จ่ายกันอืมอืม
ครึ่งครึ่ง อืม ครึ่งครึ่ง ข้อยบ่เอาของเจ้า เจ้าก็บ่ต้องมาเอาของข้อย เงินข้อยก็คือเงินข้อย
เงิน
เงินจะ
เงินเก็บก็คือคนละเรื่องเลยบ่เกี่ยวกันบ่เกี่ยวกันโอเคแยกเลย
บ่ บ่เกี่ยวกันบ่เกี่ยวกัน ข้อยรู้จักรหัสเขาหมด แต่เขาบ่รู้จักหยังของข้อยเลย
เอาเปรียบผัวในลักษณะนี้
เข้าบัตรธนาคาร บัตรอิหยังข้อยเข้าของเขาได้หมด แต่ว่า อือ เขาบ่รู้จักของข้อย แต่ว่าข้อยบ่เข้าไปดอก เข้าไปเฮ็ดหยัง มันบ่แม่นของข้อย
เงินมันบ่หลายส่ำข้อยว่าติ
มันบ่มีซ้ำของข้อย
<laughs>
มันเป็นคนว่าเงินมึงหลายกว่ากูอีก หลายล่ะเนาะ
เพราะว่าเงินมันหาเงินบ่ได้ส่ำเราซ้ำหั้นนะ
บ่
อันนี้หลายเด้อบางคนนั่นบอกเลยว่านี่เรื่องจริงผู้ชายผู้ผู้หญิงบางคนน่ะแต่งงานกับผู้ชายนอร์เวย์มานี่หาเงินได้หลายกว่าผัวอีกหาเงินได้หลายอันนี้หลายคนเลยล่ะหลายเคสหลายคนเลย
หลาย เพราะว่าผัว ผัวอยู่นอร์เวย์นี่ ลางคนเขาเจ้าบ่มีเดะ เขาเจ้าบ่มีที่เดะ
อืม
บ่มีที่ บ่มีนา บ่มีเงินฝากบ่มีเงิน
บ่คือบ้านเราเนาะ
บ้านเรา บ้านเราจั่งหมู่เรานี่มานี่ อย่างน้อยก็ต้องมีเรือน มีซาน มีไร่มีนาจากพ่อจากแม่
อืม
มีมูลจากพ่อจากแม่
แม่นแม่น
อยู่นี่บ่มีจ้า เกิดมาตกป๊อก
เนาะ
เช่าบ้านเช่าเขาซื้อ
พูดถึงว่าถ้าเราแบบเกิดหยังขึ้นกลับบ้านกลับเมืองไทยไปเราก็ยังมีบ้านมีเรือนมีที่มีหยังแม่นบ่ล่ะมีพี่มีน้องเบิ่งแยงกันเออแต่อยู่นี่บ่นั่นเด้อ
แม่น แม่น มีพี่มีน้องเบิ่งแยงกัน บ่อยู่นี่บ่จ้ะ
ไม่มีเลยตัวใครตัวมัน
แต่เขาซื้อข้าวไปให้พ่อกับแม่เขากิน เขายังเอาเงินคืนมาเนาะ เฮ้ย หลีเร็วข้อยไป โอ้ เอ้ย เป็นหยังคือสิเอาเงินเพิ่น เอ้า ซื้อให้เขาแหม ซื้อให้เขานี่เขาคือพ่อกับแม่เดะ
เออ
เอ้า พ่อกับแม่เดะนั่นแหม ก็ซื้อให้สิเป็นหยัง
แม่นแม่น
บ่แหล้ว เขาว่า
ทุกอย่างขนาด โอ๊ยอย่าไปหาอั่นคิดอาศัยเขาตั้งแต่พ่อแต่แม่เขาเขายังบ่ซื้อให้เขายังบ่เลี้ยงเนาะ
แม่น ยังบ่เลี้ยงพ่อแม่เขาก็บ่เลี้ยง
นับประสาอิหยังเมียเรานับประสาจั่งเมียแม่นบ่ล่ะ
เรา เมียเขาแหม
บ่เลี้ยงถ้าไผเนี่ย
ถามว่าเมียมื้อนี้ก็เมียเนาะ มื้ออื่นจักสิเป็นหยังแล้วแม่นบ่ซั้น
จักเป็นผัวไผก็บ่รู้ว่าติ
เออ มื้อนี้ผัวข้อยอยู่แล้ว มื้ออื่นน่ะออกจากเรือนไปจากผัวไปแล้วข้อยก็บ่รู้แหล้ว อันนี้ก็แล้วแต่
เรื่องอาหารการกินน่ะมีปัญหาบ่บัดนี้เรื่องเรากินแบบอย่างเรากินอาหารไทยปลาแดกปลาหยังจั่งซี้แหม
บ่ บ่ได้ยากเลย เขาก็เลยถามเขาอยู่ว่าเหม็นบ่แนวกินฉันนี่ปลาแดกนี่ บ่แหล้ว เธอใหญ่มาจั่งซั้นเธอก็กินจั่งซั้น ฉันใหญ่มานำมัน มันต้มมัน มันบด ฉันก็กินนำมันบดจั่งซี้
เออ
อาหารไผอาหารมัน เธอก็กินของเธอ ฉันก็กินของฉัน บ่ได้ก้าวก่าย บ่ได้เข้ามายุ่ง แต่ว่าคันเลาก็อยากกินนำอยู่ แต่ว่าคันบ่เห็นบักพริก เลาก็ บักพริกเลาบ่กิน ตำบักหุ่งกินอยู่ ตำบักหุ่ง อั่น ตำไทย บ่ใส่บักพริก อั่น คั้นแครอทใส่บักหุ่งใส่น้ำตาลใส่น้ำปลาซื่อซื่อนั่นกินอยู่
แต่ว่ามีก็พูดถึงว่าก็มีหลายกรณีที่เมียเอ้ยผู้หญิงคนไทยมาเจอสามีบ่ให้กินปลาแดกบ่ให้เฮ็ดอาหารไทยในในบ้านจั่งซี้ก็มีมีคือกัน
มีจ้ะมี
แต่ว่าพูดถึงว่าอั่นถ้าอยากได้เมียไทยเขาก็ต้องยอมรับเรื่องนี้น่ะเนาะ
แม่น
แต่ว่าพูดถึงว่านี่ปลาแดกนี่ปลาร้านี่ก็เข้าใจเขาอยู่แต่ว่าพูดถึงว่าพูดถึงก็ส่วนมากก็บ่ค่อยมีปัญหาดอกถ้าเรื่องอาหารไทยเพราะว่าคนนอร์เวย์อยู่นี่ส่วนมากมันก็เขาก็สิมักอาหารไทยอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
แม่น
แต่ว่าปลาร้านี่อันนี้ก็ขนาดคนไทยบางคนยังบ่กินอะเนาะก็ต้องเข้าใจเขาตรงนี้คือกัน
แม่น แต่ว่าข้อยกินอยู่ อั่น ตำบักหุ่งใส่น้ำปลาแดกข้อยก็กินอยู่ แต่ว่าให้กิน อั่น ปลาแดกเป็นตอนตอนข้อยบ่กล้า ข้อยย้าน ย้านมันสะเดิดใส่หน้าข้อย <chuckles> เรื่องอาหารการกินบ่มีปัญหาจ้ะ
อืม
สบาย
บ่มีปัญหาเพราะว่าถ้าคนพูดถึงว่าคนที่หาผู้หญิงไทยอะส่วนมากเขาก็ต้องมักสไตล์นี้อยู่แล้วแม่นบ่ล่ะแต่ว่าอันนี้ปลาแดกนี่ก็ต้องเข้าใจเขาเพราะว่ามันก็มันเป็นคล้ายๆว่าอาหารพื้นถิ่นหรือเปล่าอาหารอีสานน่ะ
อืม แม่น อาหารอีสานโหดเดะ
เออปลาแดกปลาร้าเนาะ
กับแกงไตปลาก็คือกันเดะ
เออ
ปลาร้าแกงไตปลาหมู่นี้
โอ้ถ้าแกงไตปลาเราก็บ่กินเนาะ
แกงไตปลานี่โหดเดะ
บ่ไหว อืมอันนั้นคุยกันมาหลายแล้วกับชีวิตน้องแป้งสาวขอนแก่นได้ยินข่าวว่าสิเปิดช่องคือกันบ่นี่เปิดช่อง
เปิดช่องมา ช่อง YouTube ค่ะ
อ่าสนัดเอ้ยเร็วๆนี้น้องแป้งจะมีช่อง
อยากจะเปิดก็เลยสิมาศึกษานำ
YouTube
YouTube
YouTube เป็นของตัวเองนะเนี่ย
YouTube จ้ะ
อืมเนี่ยสาวแกร่งมาถึงกับจับสลากได้ผัวนั่นจับสลากเอา
ผัวสอยดาว
ผัวอ๋อสอยดาว
ผัวสอยดาว <laughs> ไปสอยดาวนำเขาเขาได้
ไปสอยดาวได้ผัวฝรั่ง
เขาได้ผัวดีรางวัลดีไปแล้วข้อยก็เลยได้แต่ผงซักผ้ากับยาสีฟันกับ
เออ
อั่น สกอตไลท์มา
กะมากะมาทำงานโชคดีแต่ว่าแป้งมาได้งานเลยตั้งแต่สามอาทิตย์แรกก็เลยบ่ลำบากมาก็เฮ็ดงานหาเลี้ยงเจ้าของนี่ล่ะบ่ได้ลำบากนั่นล่ะหนึ่ง นี่คือหนึ่งในชีวิตสาวไทยหลาย ๆ คนที่อยู่ในประเทศนอร์เวย์ก็มื้อนี้ก็ขอปิดคลิปส่ำนี้ล่ะเดี๋ยวจั่งต่อไปสิมีคอนเทนต์หยังก็อยากให้เฮ็ดหยังก็เขียนคอมเมนต์มาบอกมาก็ได้เดี๋ยวสิพี่สิไปเฮ็ดมาให้ก็มีหลายคนอยู่ถ้าสิจ่อให้ไปพูดคุยนำแต่ว่ามื้อนี้ก็สิขอปิดคลิปน้องแป้งมื้อนี้ล่ะเดี๋ยวล่ะเดี๋ยวสิมาบอกดอกว่าถ้าน้องแป้งเขาเปิดช่อง YouTube ช่องหยังก็จั่งนำไป follow สับซับตะไคร้ให้สาวขอนแก่นแหน่ก็ได้ <laughs> สับตะไคร้เอาละมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกคน
สับตะไคร้
Thank you for watching สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สาวกสินกับสาวขอนแก่น
บ๊ายบาย Ha det.
<laughs>